พยายามจะบินอยู่นะเนี่ย ถ้ามันใช้ปีกแบบนั้นแสดงว่ามันจะบิน เนี่ยมันก็ยังขยับเลื่อยตัวอยู่อะ
น้องบินไม่ไหว เหมือนปีกหักหรือเปล่าเนี่ย บินไม่ไหว เห็นน้องเดินอยู่ตรงนี้ติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่เนี่ย เดินเร็ว เดินได้ไหม เดินไม่ไหวเนี่ย ปีกอ้ายลมพัด ลมพัด โอ้ย ลมพัด เราจะช่วยเขายังไงดีน้อง
แต่เขาบินขึ้นไม่ได้อะ
ผีเสื้อตัวน้อยดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
นู่นเพื่อนมันอยู่นู่นเนี่ย มันไม่สนใจเพื่อนมันเลยนู่น
เอาทำหน้าดีสวยๆท่องสูตรคูณให้ฟังหน่อยเร็ว
สร้าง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 
ผีเสื้อใจร้าย
เอาขึ้นนี่
ดอกไม้ก็ช่างใจ
เอาขึ้นนี่
อ่อน อุ้ย เธอจะไปไหนของเธอล่ะ ทำไมเธอไม่บิน ปีกหัก ปีกหักเหรอ?